โหมด scenario ที่มีอยู่หนึ่งบทในตอนนี้จะเป็นภารกิจที่จะให้ผู้เล่นนะครับ ออกไปขับรถไล่ล่า UFO ใช่ครับทุกคน ทุกคนฟังไม่ผิดหรอกครับ ไล่ล่า UFO ครับ โดยผู้เล่นจะต้องประกอบรถพังๆในโรงรถของเราเนี่ย ให้มันกลับมาขับได้อีกครั้งหนึ่ง โดยการไปตามหาพวกชิ้นส่วนต่างๆ มาประกอบนะครับ ให้รถมันพอขับได้ จากนั้นก็หยิบบาซูก้าที่แขวนเอาไว้บนขื่อตรงประตูโรงรถเนี่ย เอามาใส่ท้ายรถแล้วก็ออกซิ่งรถนะครับ ตามล่า UFO กันได้เลย ใช่ครับ ทุกคนเกมนี้มันเป็นแบบนี้แหละครับ มันเป็นเกมแนว sandbox นะครับ เบาสมองปั่นๆ เล่นขำๆ เล่นกับเพื่อนได้ แต่เล่นคนเดียวก็ได้นะ แต่ว่ามันจะเหงาๆหน่อยนั่นเองเนาะ ดังนั้นนะครับ อย่าไปจริงจังอะไรมากนักเลยครับ ถอดสมองวางไว้ก่อน เอาความจริงจังวางไว้ก่อนนะครับ จากนั้นนั่งบนเบาะคาด safety belt แล้วก็เหยียบคันเร่ง ซิ่งรถออกไปบนถนน